พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผม วันนี้นะครับผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับการฟ้องคดีปกครองครับผม คดีปกครองนะครับคือคดีที่เกี่ยวกับสถานะนะครับผม ที่รัฐกับเอกชนไม่เท่าเทียมกันครับผม สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นความรู้แก่ประชาชนนะครับในการนำคดีขึ้นสู่ศาลปกครองนะครับผมเช่นนะครับผม การทำสัญญาสัมปทานนะครับผมซึ่งมีผลทำตามกฎหมายนะครับผมการละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับผม แล้วก็การละเมิดทางการปกครองของหน่วยงานของรัฐนะครับผมสิ่งเหล่านี้กระทบสิทธิของเอกชนนะครับผมเมื่อเอกชนได้รับความเสียหายนะครับผม จากการล่วงละเมิด จากการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมของหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับผม ท่านนะครับผมสามารถยื่นฟ้องนะครับผมต่อหน่วยงานของรัฐได้ภายใน90วันนะครับตาม วิธีพิจารณาคดีปกครองนะครับผม ขออภัยนะครับการพระราชบัญญัตินะครับผมจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองนะครับผม ตามมาตรา 49 นะครับผมซึ่งกฎหมายวางหลักไว้ดังนี้นะครับผม การฟ้องคดีปกครองนะครับต้องยื่นฟ้องภายใน90วันนับตั้งแต่วันที่รู้หรือควรจะรู้เหตุแห่งการฟ้องคดี หรือนับตั้งแต่วันที่พ้น90วันนับตั้งแต่วันที่ ผู้ฟ้องคดีได้มีหนังสือต่อหน่วยงานทางปกครองนะครับผมหรือเจ้าที่ของรัฐเพื่อให้ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนด และไม่รับคำชี้แจงจากหน่วยงานทางปกครองนะครับผมหรือเจ้าที่ของรัฐหรือได้รับเป็นคำชี้แจงที่ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าไม่มีเหตุอันสมควรครับ แล้วแต่กรณีเว้นแต่มีกฎหมายนะครับผมกำหนด ไว้เป็นอื่น จากความในมาตรานี้นะครับอธิบาย ได้ว่านะครับผมว่าการยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองนั้นต้องฟ้องภายใน90วันนะครับผมเว้นแต่มีกฎหมายกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นนะครับผมท่านต้องไปดูกฎหมายเฉพาะตามหน่วยงานนั้นนะครับผมว่าจะต้อง หลังจากที่ อธิบดีหรือว่าหัวหน้าส่วนราชการมีคำสั่งยืนตามคำสั่งเดิมที่ หน่วยงานของนั้นไม่อนุญาตไม่อนุมัติตามที่ผมเคยทำคลิปให้มานะครับผมเกี่ยวกับการอนุญาตก็ดีการไม่อนุมัติการไม่อนุญาตที่ทำให้เกิดกระทบสิทธิ์ของเรานะครับผมเราก็สามารถไปยื่นฟ้องได้ภายใน90วันนะครับผมหรือภายในระยะเวลาที่ตามพระราชบัญญัติตามพระราชกำหนดหรือตามกฎหมายนั้นกำหนดว่า ยื่นภายในกี่วันนะครับหลังจากที่ มีคำสั่งเป็นที่สุดของหน่วยงานฝ่ายบริหารนะครับผม ฝ่ายบริหารก็คือฝ่ายรัฐบาลกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับผม เพราะอย่างนี้นะครับเป็นความรู้ให้กับท่านที่สามารถนำไปใช้ ในประโยชน์ในการยื่นฟ้องคดีปกครองได้โดยอาศัยตามมาตรา 49 นะครับผม สุดท้ายนี้ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธขอกล่าวว่าท่านว่านะครับหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วยากจนทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผม ทนายความดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ